เพราะว่าปัจจัยของเฝอนะก็คือการทำน้ำซุปให้อร่อยแล้วหวานกลมกล่อมอะไรประมาณนี้เริ่มต้นถูกมากแค่สิบห้าบาทเองค่ะน้ำซุปดีวัตถุดิบดีน้ำจิ้มดีคือจบจริงๆ ปกติทำงานประจำทำมาสิบกว่าปีแล้วค่ะก็รู้สึกแบบเริ่มอิ่มตัวเราก็เลยแบบลองมองหาว่าทำธุรกิจอะไรดีเป็นคนชอบกินชอบทำอาหารเราก็กินไปเรื่อยๆชอบกินชาบูปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยจนเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราเปิดร้านอาหารดีไหมก็คิดกับแฟนว่ามันควรจะเป็นอะไรดีที่แบบว่าพอยังไปได้อยู่เพราะว่าชาบูจริงๆคู่แข่งก็เยอะแต่เนี้ยมันก็แนวสไตล์ชาบูเหมือนกันก็เลยคิดว่าเฮ้ยลองเป็นเฝอไหมแถวฝั่งธนยังไม่ค่อยมี เริ่มต้นถ้าผักถูกมากแค่สิบห้าบาทเองค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์เริ่มต้นที่สี่สิบบาทกุ้งสดเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวปลาอันนี้แนะนำหมึกกรอบที่นี่เราจะใช้หมึกกรอบเกรดดีอร่อยสิ่งที่ลืมไม่ได้คือหมูทรงเครื่องเพื่อนๆมานี่บอกว่าเอ้ยหมูทรงเครื่องอร่อยมากแต่พอทานรวมๆกันแล้วคือกลายเป็นว่าเอ้ยราคาถูกมากเลยนะตกคนละสองร้อยกว่าบาทเองแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็น signature ของร้านอ้อเลยเป็นของทานเล่นนะคะลูกชิ้นปลาระเบิดรับรองว่าไม่เหมือนใครร้านในกรุงเทพแน่นอนอร่อยมากๆค่ะ เราจะมีชุดเซตหมูเซตเนื้อนะคะก็คือชุดหมูเนี่ยคุ้มเลยมีหมูทั้งสามอย่างสามชั้นสไลด์สันคอสไลด์นะคะแล้วก็หมูหมักงาแล้วชุดเนื้อคือมีเนื้อครบทุกอย่างเลยในลิปอายใบพายแล้วก็น่องลายแล้วก็เนื้อหมักที่สำคัญเนื้อหมักอร่อยมาก เพราะว่าปัจจัยของเฝอนะก็คือการทำน้ำซุปให้อร่อยแล้วหวานกลมกล่อมอะไรประมาณนี้แล้วก็ในเรื่องของน้ำจิ้มนะคะมันจะเด่นในเรื่องของการใช้ซอสฮอยซินเราก็ผสมอย่างละเท่าๆกันแล้วก็เติมด้วยพริกกระเทียมใช่แค่นี้เลยอร่อยเลยน้ำจิ้มสุกี้คือเรามีเสริมให้นะคะน้ำซุปดีวัตถุดิบดีน้ำจิ้มดีคือจบจริงๆ ร้านเรานะคะเปิดปิดบ่ายสามโมงนะคะปิดห้าทุ่มวันหยุดหยุดวันจันทร์ค่ะพิกัดร้านนะคะถนนตัดใหม่พรานนกสายสี่อ้อขอฝากร้านเฝอฝั่งธนของอ้อด้วยนะคะลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ร้านอ้อเพิ่งเปิดใหม่แต่อยากให้ลูกค้ามาลองฝากร้านอ้อด้วยนะคะเฝอฝั่งธนค่ะ
Shutterstock Music.